Camp Step สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพักผ่อนวันสบายๆนะคะ ทุกคน พาทุกคนลัดเลาะชมธรรมชาติวิวธรรมชาติสวยๆค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนซื้อของกินเข้าบ้าน เห็นบรรยากาศวิวธรรมชาติสวยๆก็เก็บมาฝากทุกคนค่ะสองข้างทางสวยไหมคะ วิวสวยๆที่ทุกคนเห็นนี่คือบรรยากาศแถวบ้านนะคะ ทุกคนจะมีบ่อกุ้งบ่อปลาค่อนข้างเยอะ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ในขณะที่หมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะ แต่แถวนี้ก็จะมีบ่อปลาเยอะ เลยจะมีวิวธรรมชาติสวยๆอยู่ ในวันทำงานแค่ขับรถกลับบ้านเจอบรรยากาศวิวแบบนี้ก็หายเหนื่อยเลยค่ะทุกคน รถคันนี้ขายกาแฟโบราณ คนต่อแถวซื้อเยอะมากเลยทุกคน แก้วใหญ่มาก สีสันน่ากินมากเลยทุกคน ตามรอยเขากันดีกว่า Camp Step สวัสดีค่ะ เจอรถขายแคร่ขายเปค่ะทุกคนกำลังจะข้ามไปซื้อค่ะ มองซ้ายมองขวาก่อนนะคะ รถแรงมากเลยค่ะ รถคันนี้มีของขายหลายอย่างนะคะ มีกระติบมีกระด้งด้วยค่ะ จอดอยู่ระหว่างทางตรงนี้มีต้นสนเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีด้วยค่ะ